สนับสนุนโดย
Star Infinity Cosme Drink ครบ 3 คุณค่าผิวสวย
รัฐบาลนี่มันมีอำนาจมากขนาด ล็อกราคาหรือผูกกำหนดราคาน้ำตาลเนี่ย มาทุกยุคทุกสมัยเลยอาจารย์ผมจำได้แต่ตั้งแต่ผมเด็กๆนะตอนนั้นน้ำตาลทรายประกาศกระทรวงพาณิชย์ประกาศกำหนดราคาไว้ที่8บาท10บาท12บาทอะไรเงี้ย จนปัจจุบันนี้ผมยังงงว่าทุกวันนี้เขายังกำหนด
ปี 2526 คุณอายุเท่าไหร่
2526อายุ15ครับอาจารย์ถามมีคนดูก็รู้อายุผมหมด
ไม่เป็นไร 2526 อายุ 15 ประมาณอายุ 15 เป็นต้นมา
ครับ
ระบบอ้อยและน้ำตาลในประเทศไทยเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเยอะจากพระราชบัญญัติอ้อยและน้ำตาล
อืม
พระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ยได้สร้างโอกาสในการผูกขาด การค้าในประเทศให้กับโรงงานน้ำตาล 46 โรง บวกกับชาวไร่อ้อย
แปลว่าก่อน2526เนี่ยราคาน้ำตาลมันไป
ก่อนหน้านั้นเนี่ย ปีหนึ่งเนี่ยเขาจะเปิดหีบอ้อยประมาณ 4 เดือน 5 เดือน
ครับ
อืม
พอก่อนฤดูเปิดหีบอ้อยเขาก็ต้องตีรันฟันแทงกันระหว่าง โรงงานน้ำตาล
อืม
กับชาวไร่อ้อยเพราะชาวไร่อ้อยเนี่ยไม่หมู
อ๋อ
ชาวไร่อ้อยเนี่ย โอ้เขารวมตัวกันเป็นสมาคมชาวไร่อ้อย
อืม
อ๋อ
แล้วก็รวมทีแรกเป็นสมาคมหลายสมาคมแล้วก็รวมอีกทีเป็นสมาพันธ์ชาวไร่อ้อย
ฮะ
ชาวไร่อ้อยอย่างดรงสิงโตทองสมัยก่อนเคยได้ยินไหม้
โอ
โอ้นี่ชลบุรีใช่ไหมดรงสิง
ครับครับ
ไม่ใช่เล็กในฐานทางการเมืองแข็งปังเลยมีอำนาจต่อรองสูง
อืม
อ่า
โรงงานน้ำตาล40กว่าโรงก็รวมตัวกันเป็น 2-3 กลุ่ม
อืม
กลุ่มโรงงานน้ำตาลใช่ไหมตีรันฟันแทงต่อรองกันว่าราคาอ้อยน้ำตาลจะเอาเท่าไหร่สมัยอาจารย์คึกฤทธิ์จะเอา330ต่อรองกันเสร็จแล้วทำไมทำมารัฐก็ต้องควักกระเป๋าลงมาเติม นะอ้าวอันนั้นก่อน
คืออ้อยมันมีฤดูกาลมันด้วยถูกไหมอาจารย์
มันมีฤดูกาลและรัฐก็จะต้องควักกระเป๋าคล้ายๆกับเรื่องข้าวเรื่องอะไรต่ออะไรตอนนี้นะครับ พอมาถึงรัฐบาลเปรม เข้ามาปี 2523 หลังจากนั้นเนี่ยก็สร้างระบบขึ้นมาใหม่
อืม
โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมสมัยนั้น เห็นชอบที่จะมีพระราชบัญญัติอ้อยและน้ำตาลเข้าสู่สภา
ครับ
แล้วก็ออกมาระบบเป็นงี้ทีนี้ตั้งแต่คุณบอกคุณจำได้ว่ารัฐมากำหนดเนี่ยนะ
อืม
ระบบเป็นงี้ เขาให้ ตัวโรงงานน้ำตาล 46 โรง
ครับ
กับชาวไร่อ้อยทั้งหมด ขายผลิตภัณฑ์อ้อยไอ้น้ำตาลได้เท่าไหร่เนี่ย 70% ให้เป็นรายได้ของ ชาวไร่อ้อย
อืม
อืม
30% เป็น รายได้ของโรงงานน้ำตาลพูดง่ายๆบางคนเลยเรียกระบบ
อืม
70 30
สี่
ระบบประกันรายได้โรงงานน้ำตาล
ไม่ใช่
<laughs> ก็ให้
มันไม่ใช่ประกันหรอกนะแต่เขาให้มาแบ่งกัน
ครับ
30
70-30 จากรายรับรวมที่ขายได้
น้ำตาล
ทั้งปีน้ำตาลทั้งปี คราวนี้โรงงานน้ำตาลเนี่ยเขาก็จะแบ่ง โควต้ากอโควต้าขอโควต้าขอ
โอ้
โควต้ากอเนี่ยเอาไว้ขายในประเทศ
อ่า
โควต้าขอกับคอเนี่ยเอาไว้ขายต่างประเทศ
ครับ
อืม
ผมจะไปอย่างง่ายเพราะเวลามันสั้น ส่วนที่ขายในประเทศ เขาใช้วิธีรวมหัวกันที่เขาเรียกว่าคาเตล
ครับ
ก็คือรวมหัวกันผูกขาด
ก็กำหนดราคากันเอง
กำหนดราคา โดยรัฐกำหนดว่าไม่ให้เกิน 11 บาทราคาขายส่ง
อ่า ครับ
ขายในประเทศไม่ให้เกิน
ครับ
13 แต่เขารวมหัวกันได้
อ่า
เขาวิธีที่จะให้ราคามันถึง 13 บาทผู้ซื้อ 13 บาท ก็คือขยับปริมาณน้ำตาลให้ออกมาในประเทศให้น้อยลง
อ๋อ
โรงนี้ออกเท่านั้นโรงนั้นออกเท่านี้นะอย่าออกเกินนี้นะ
แล้วมันมีโรงใหม่ไม่ได้เหรออาจารย์มาแข่ง
โอ้ย
ไม่โอ้ยไม่ได้
ไม่ได้ เมื่อก่อนนี้มันเคยมี42โรงก็มีโรงใหม่2โรงมี44แล้วก็มีโรงใหม่2โรงตอนนั้นนั่นสมัยก่อนแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ละมันมีแค่นี้
อ่า
นะ ตกลงเขารวมหัวกันได้สำเร็จส่วนที่ขายให้กับต่างประเทศโควต้าขอกับคอ ราคาบางที5 บาท8 บาท
มันขึ้นกับตลาดโลกใช่ไหมต่างประเทศ
ขึ้นอยู่กับตลาดโลกเพราะน้ำตาลเนี่ยตลาดมันใหญ่มาก มันไม่ใช่เพียงแค่น้ำตาลจากอ้อยเท่านั้นมันมีน้ำตาลจากบีทรูทน้ำตาลจากอย่างอื่นๆมันทดแทนกันน้ำตาลก็คือน้ำตาลนะมันทดแทนกัน เพราะฉะนั้นส่วนที่ขายในต่างประเทศเนี่ยบางที5 บาทบางที8 บาทแต่ในประเทศคนกินในประเทศ13
ถ้าตลาดโลกมัน5
อ่า
บาทเงี้ยแล้วในประเทศมัน13 บาท ผมก็นำเข้ามาสิ
ก็เขาห้ามนำเข้านี่ไงกฎหมายฉบับนี้
อ๋อเขาตั้งกำแพงด้วยล้อมประเทศไว้ไม่ให้เอาเข้า
ห้ามเลยไม่ใช่ล้อมละห้ามนำเข้า
อ๋อ
ตกลงคนกินในประเทศก็ต้องซื้อ13 บาท
อืม
ในขณะที่ราคาต่างประเทศ8 บาท5 บาท6 บาท
ครับ
เราก็ต้องกิน13เทคนิคง่ายๆเลย เขาก็รวมกันแล้วดึงปริมาณให้น้อยลงปล่อยให้น้อยลงน้อยลงน้อยลงราคามันก็ค่อยๆขึ้นไปจนถึงจุดที่รัฐบาลบอกให้หยุดได้แค่13อย่าให้เกินนี้
อืม
ก็พูดง่ายๆว่ากฎหมายฉบับนี้เป็นกฎหมายที่เอื้ออำนวยให้เกิดการรวมหัวกันได้
อ๋อ
โดยถูกต้องตามกฎหมายผูกขาดโดยถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ
เข้าใจไหมครับ
ครับ
คราวนี้พอการเวลาผ่านมา เขาก็เพิ่มราคาจาก13เป็น15 บาท
ครับ
เสร็จแล้ว ชาวไร่อ้อยเนี่ย เวลาเขาคำนวณค่าอ้อยเขาต้องจ่ายตั้งแต่ต้นฤดู แต่ว่าไอ้รวมทั้งหมดแล้วเนี่ยจะได้อ้อยจะได้ เฉลี่ยแล้วตันละเท่าไหร่เนี่ย มันต้องปลายฤดูที่เก็บเงินได้ครบปีแล้วถึงจะเอามาดูว่า
อืม
70% ชาวไร่อ้อยและชาวไร่อ้อยขายทั้งหมดกี่ล้านตันเอามาหารจะได้ตันละเท่าไหร่มันปลายปีถูกไหมมารวม
ครับ
อืม
เขาก็เลยบอกว่ามีราคาขั้นต้นก่อนที่เราเคยได้ยินราคาขั้นต้น
อ๋อ
ราคาขั้นต้นสมัยก่อนก็
ครับ
900 แต่ชาวไร่ก็บอกอยากจะได้มากกว่านั้น
อืม
ทางตกลงในที่สุดต่อรองไปต่อรองมาก็เลยยอมเอาให้มาก เสร็จแล้วพอมาถึงสิ้นปีคำนวณจริงๆแล้วอ้าวเงินมันไม่พอเพราะมันให้มากเกินไปแล้ว เข้าใจไหมราคาข้าวต้มมันสูงเกินไปอ่ะ พอไม่มีปั๊บก็ขาดขาดก็เลยไปกู้เข้ามาก็ตั้งเป็นกองทุนอ้อยและน้ำตาลเกิดขึ้น
อืม
พอตั้งเป็นกองทุน
ครับ
เพื่อที่จะเป็นหนี้พูดง่ายๆ เสร็จแล้วพอมาถึงรัฐบาลสมัคร รัฐบาลสมัครบอกเอาวะช่วยกองทุนนี่สักทีนึงมันติดลบอยู่ ช่วยไงรู้ป่ะ
ปิดกองทุน
ไม่ขึ้นค่าน้ำตาลจาก 10 10จาก20เป็น
อ้าว
โอ้
25ขึ้นอีก5 บาท
เอา5 บาทมาจ่ายเงินใช้หนี้กองทุน
เอา 5 บาทไปใช้หนี้กองทุน นะ
ครับ
คราวนี้ คนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะแล้วน้ำตาลแพงๆเนี่ย อุตสาหกรรม น้ำหวาน น้ำอัดลม ทอฟฟี่
ครับ
ขนมที่เป็นอุตสาหกรรมใหญ่มันไม่โวยเลยในทางการเมืองเพราะน้ำตาลมันแพงนำเข้าจากต่างประเทศยังถูกกว่าตั้งเยอะแต่ต้องกินแพงๆระบบนี้เขาสุดยอดเขามีโควต้าพิเศษ
อืม ใช่
ที่ส่งให้กับพวกนี้ในราคาต่ำพิเศษ
อ่า
ถ้าอาจารย์เป็นโรงงานน้ำหวานโรงงานน้ำตาลโรงงานขนม
อ่า
หวาน อาจารย์เอาไปเลยในราคาพิเศษ
อ๋อ
หยุดโวยไหม
หยุด
หยุดโวยไหม
หยุด
หยุดตกลงคนกินก็ซื้อน้ำตาลในราคาที่แพงกว่าตลาดต่างประเทศ และ
อุตสาหกรรมซื้อราคาถูกกว่าคนกิน
อุตสาหกรรมก็ซื้อราคาถูกกับคนกินคนกินก็เป็นคนอุดหนุนคนกินในประเทศอุดหนุนหมด
ครับ
คราวนี้ยาราคาน้ำตาลมันก็สวิงสวาย บางช่วงในราคาน้ำตาลสูงกว่าราคาภายใน พวกโรงงานน้ำตาลบวกกับชาวไร่อ้อยบอกเฮ้ยระบบนี้ปล่อยลอยตัวดีกว่าปล่อยลอยตัวดีกว่าเพราะข้างในจะได้ปล่อยให้มันขึ้นด้วยไง
คือตลาดโลกมันสูงกว่าบางช่วง
ก็อยากจะปล่อยด้วยนะครับ ก็ยังทำไม่สำเร็จเสียทีหนึ่งมาปัจจุบันนี้
ครับ
บราซิลที่ขายน้ำตาลแข่งกับไทย โวยไป WTO บอกว่า ระบบของไทยทำอย่างนี้เนี่ยเท่ากับว่าเป็นการอุดหนุนการส่งออก
อืม
เพราะในประเทศราคาแพง ก็ทำให้โรงงานน้ำตาลหรือผู้ส่งออกน้ำตาลสามารถจะส่งออกต่ำได้ เพราะเอง ไปได้รับสนับสนุนอุดหนุนทางอ้อมจากประชาชนในประเทศที่บริโภคน้ำตาลแพง
อ่า
อืม
และยิ่งกว่านั้นบริโภคน้ำตาลแพงโดยการรวมหัวกันโดยรัฐะโดยกฎหมายของรัฐะที่ให้เกิดการรวมหัวกันด้วยเขาก็จะเล่นงาน
เออ ครับ
ผมเห็นด้วยกับบราซิลนะอาจารย์เพราะว่านอกจากว่าเราจะอุดหนุนให้การส่งออกได้เปรียบแล้วเนี่ยเรายังไปตั้งกำแพงไม่ให้นำเข้ามาอีกเพราะเนี่ยมันควรจะขัดกับหลักของ
อ่า
WTO
บราซิลเขาก็จะเล่นงาน ตอนนี้เนี่ย ทางรัฐบาลโดยกระทรวงพาณิชย์กระทรวงอุตสาหกรรมก็เลยมานั่งคิดกันว่าเอ๊ะถ้าอย่างนี้เราจะปล่อยลอยตัวน้ำตาลดีไหมลอยตัวก็แปลว่าเลิก
ไอ้ระบบ 70-30
เลิกกำหนดราคา
ระบบเลิกกำหนดราคาแต่ไอ้ระบบ
อ่า
70-30 เนี่ยนะครับ
มันถึงตกลงกันเองได้นี่อาจารย์
กับไอ้ระบบที่ในประเทศจะถูกฮั้วกันขายหรือไม่เนี่ยเขาไม่พูดถึง
อ่า
อืม
นี่แหละคือประเด็นปัญหาปัจจุบันนี้ ถ้าปล่อยให้ลอยตัวราคาน้ำตาล
อ่าครับ
แล้วขณะเดียวกัน โรงงานทั้งหลายเนี่ย หัวเป็ดแล้ว
อ่า
ติดแล้วด้วยใช่ไหม
ครับ
แล้วก็เคยคำนวณแล้วด้วยใช่ไหมว่าจะขายในประเทศเนี่ยจะขาย ปริมาณเท่าไหร่ราคามันจะได้ขึ้น เรียบร้อยไหมครับถ้าแบบนี้
คราวนี้น้ำตาลจะยิ่งแพงใหญ่ถ้าไม่ควบคุม
ถูกต้องไม่มีเพดานอีกบอกลอยตัวแล้วทีนี้โรงงานน้ำตาลทั้งหลายกับชาวไร่ก็คำนวณน้ำตาลที่จะปล่อยในประเทศให้น้อยลงมันก็ขึ้น และทีนี้ไม่มีเพดานอีกบอกอ้าวปล่อยลอยตัวแล้วไง
คือถ้าลอยตัวอย่างนั้นเนี่ยแล้วในขณะเดียวกันเปิดเสรีนำเข้าด้วยเนี่ย
ถูกต้อง ถ้าลอยตัวจริง
ครับ
จะต้องให้เขาคาเตหัวไม่ติด
ให้เปิดเสรีนำ
อ่า
วิธีหัวไม่ติดก็คือคุณต้องเปิดเสรีจริง
เข้าซะ
อ๋อ
มีขนำเข้าก็ได้แล้วคุณหัวกันเนี่ยผิดกฎหมายเลยนะ
อ่า
จะกลายเป็นผิดกฎหมายการแข่งขันทางการค้าเพราะว่าคุณหัวกันครองตลาด ใช่ป่ะตอนนี้เนี่ยมันมีไอ้กฎหมายฉบับนี้อนุญาตให้เขาหัวกันอยู่
คือถ้าเขาเปิดเสรีนำเข้าปุ๊บเนี่ย ผมอาจารย์เห็นช่องธุรกิจผมก็รีบไปนำเข้าน้ำตาลมาขายซะเอากำไร
หัวไม่ติด ถูกต้องหัวไม่ติดเลย
แล้วเป็นไปได้ไหมที่จะเกิดเสรีนำเข้าขึ้น
ผมเนี่ยไม่ว่าอะไรเลยถ้าจะปล่อยลอยตัวจริงนะเป็นไปตามกลไกจริงๆนะ ก็ต้องเปิดเสรีนำเข้า และถ้าคุณหัวกันเมื่อไหร่ คุณก็โดนกฎหมาย แข่งขันทางการค้าเพราะคุณหัวมันผิดกฎหมายถ้าทำกันอย่างนั้นนะคือแก้กฎหมายสมัยเลยพระราชบัญญัติอ้อยและน้ำตาลและทำให้เกิดอย่างที่ว่านี้มันก็เดินนะ
แล้วแนวโน้มจะเป็นยังไงอาจารย์
ก็ไม่รู้ตอนนี้เราก็จะต้องช่วยกันถอนพิษละแต่ถ้าแนวโน้มเพียงแค่อย่างที่ผมได้ยินเนี่ยผมก็หนักใจ
อ๋อ
ก็คือปล่อยลอยตัวเฉย
แล้วชาวบ้านก็รับกรรมต่อ
ๆส่วนที่หัวกันเขาหัวเป็นอยู่แล้วไม่ต้องมีกฎหมายเขาก็หัวกันต่อไป อาจารย์ก็กินน้ำตาลแพงไม่น่าก็ช่วย
โอ้
ผมว่าดีนะอาจารย์
ก็ถือว่าช่วยโรงงานก็ช่วย
โอ
ชาวไร่
้
ผมว่าดีนะน้ำตาลแพงๆเพราะคนหวานๆอย่างผมจะได้มีค่าบ้าง
อ่า
เอาวันนี้เราก็ถอนพิษเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับครับครับ
ครับ
ครับ
วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดี
ครับ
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 สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับ